ให้ดู เขาไม่กลัวเลยครับเนี่ยขนาดเขาประกาศห้ามอยู่เนี่ย นะ เผาฟางเนี่ยเขาห้ามเผาเลยครับเขาประกาศอยู่ ช่วงนี้รัฐบาลห้ามนะ เขาก็ยังกล้าเผานะ ในพวกนี้ นะครับเนี่ย ดูนะครับเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยอะไรนะครับเผาแบบไม่กลัวฟ้ากลัวดินเลยครับเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่นะครับเนี่ย ติดถนนนะครับเนี่ย ดูครับดูครับ ดูครับเนี่ยมลพิษเกิดจากพวกนี้นะครับเนี่ย ดูเลยครับเนี่ย ดูเลยครับ ความเห็นแก่ตัว ไม่เกรงกลัวกฎหมายครับแสดงว่าเขา ไม่กลัวเลย ไม่กลัวกฎหมายนะครับเนี่ยคนพวกนี้ ประกาศ ทางรัฐบาลเขาประกาศมาชัดเจนแต่เขาก็ไม่กลัวนะ ไม่รู้เขาจะไปขายที่ไหนนะ โรงงานมิตรผล อำเภอกุฉินารายณ์เนี่ยนะครับมีสวนอ้อยเผานะยังไง เดี๋ยวก็ดูกันนะครับเนี่ย ดูครับดู อันตรายครับ เผากลางวันแสดๆเลยครับเนี่ย แล้วก็ติดถนนนะสาย เมนจากบัวขาวถึงนามนด้วยครับเนี่ยกลางชุมชนครับกลางหมู่บ้านเลยนะครับ ช่วงระหว่างถนนระหว่างบ้านโนนฟองแก้วหมู่3กับบ้านนาขาม หมู่2หมู่4หมู่15นะครับเนี่ยครับติดถนนเลยครับถนนลาดยางนะครับ ดูนะครับ เขาเหลือเกินครับ สุดยอดมาก คนไม่กลัวเกรงไม่เกรงกลัวกฎหมายครับ ดูครับดูครับ ดูครับ มาแล้วครับ เห็นรถดับเพลิงมาแล้วครับ แล้วก็มีการขโมยจุดหรือไม่น่าจะขโมยนะ น่าดูครับรถดับเพลิงเทศบาลมาแล้วครับ น่าจะจากคนจุดนี่แหละน่ารถดับเพลิงมาแล้วครับนะ มาดูครับนะ ดูครับรถดับเพลิงมาแล้วครับรถดับเพลิงเทศบาลนาขาม มาแล้วครับ ดูครับนะ ดูรถดับเพลิงจะจุดจะดับไหม เราดูกัน ดูครับเดี๋ยว ไม่ได้นะไม่เห็นคนนะคนที่จุด แต่ก็น่าจะเป็นเจ้าของสวนนะ <laughs> คนอื่นไม่น่าจะมาจุดได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านคนนะครับ นี่ครับอยู่ใกล้บ้านคนนะ แล้วก็ติดถนนด้วย ติดชุมชนครับ รถดับเพลิงก็ มาแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ดูครับ ดูนะครับรถดับเพลิงก็จะทำไง ดูสิครับโอ้โน่นครับมีคนครับนั่น มีคนนะน่าจะเป็นคนจุดนะครับนั่น น่าจะเป็นคนจุดหรือเปล่า น่าจะเป็นคนจุดเด็กๆนะมีเด็กครับนั่นอยู่นู่นครับนั่น โอ้นั่นครับนั่น โน่นนะครับนั่นวิ่งแล้วครับนะวิ่งขึ้นไปแล้วครับนะ โอ้วิ่งขึ้นไปแล้วครับนะโอ้มันไกลครับซูมไม่ได้ครับนะ มันวิ่งขึ้นไปแล้วครับนู่นนะวิ่งไปถนนใหญ่แล้วครับนะ วิ่งขึ้นไปแล้วครับเด็กเสื้อสีฟ้ากับเด็กนี่นะสองคนครับ มันไปแล้วครับนู่นนะ ไปแล้วครับนู่นนะ มันมีเด็กสองคนครับเด็กเสื้อสีฟ้าเด็กหรือคน หรือผู้ใหญ่ไม่รู้แต่มาเห็นไกลๆนะ โอ้แล้วครับนั่นมันจุดเลยครับนะจุดแล้วก็วิ่งเลยครับนะ ดูครับดู น่าจะจับได้นะถ้าจะจับนะ ถ้าจะจับได้ถ้าจะจับก็จับได้นะ โอ้ ดูครับ เนี่ยครับอยู่กลางชุมชนเลยครับเนี่ย โอ้นี่นะครับความไม่ อ้าวเดี๋ยวดูครับว่ามันจะจบยังไงมันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยไฟลุกลามอยู่